มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขวิ่งม้าสีหมอกนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเลขวิ่งม้าสีหมอกงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขวิ่งตัวแรกนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าหวยมีไม่เยอะค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ เลขวิ่งม้าสีหมอกนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดเลขวิ่งม้าสีหมอกนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกนะคะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขวิ่ง 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ